สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผม konata และเช่นเดิมครับผมผมมากับน้องของผมนะครับในตีสามเราจะผ่านไปให้ได้นะคลิปนี้นะครับคลิปที่สี่นะครับผม อ่ะ จัดไปว่ะ ทรมานจริง
ไปสิ
ไปเร็ว มุมนี้ว่ะ นิ่งมากนะ โอเค <coughs> นิ่งมาก นิ่งมาก
เฮ้ย มันไปแล้วมันไปแล้วรีบไปกี้กี้ก่อน
มามา
เนาะ
โอ้ยกิกกี้ไปเถอะ ไม่เล่น พี่ไม่เล่น หนูพี่ไม่เล่นหนู
ไปแล้ว
แน่ใจ
โดนปะเนี่ย รีบรีบเปิดไฟหมดเลย อะไรอยู่ โอ้ยเยอะ มาเมื่อไหร่
พี่ไม่เล่น
มาเมื่อไหร่วะ
กิกกี้พี่ไม่เล่น กิกกี้ พี่ไม่เล่น
บังหน้าได้แดดมันแดดมันแยงตา
กิกกี้ พี่บอกเจ้าแล้วไง ว่าพี่ไม่เล่นแบบนี้นะ ไอ้สัตว์ อืม
โคตรตึง
ปิดไฟเยอะจังเลยเนี่ย ผ่านที่สามเถอะ
อันนี้คือถ้ามันจะจบมันจะต้องจบที่
มาดิมาดิ
อุ้ย
ขี้หันมาหากูแล้วมาดิ
ไอ้ถ้ามันจะจบมันจะต้องจบถึงตีไหน
หกโมงเช้ามั้ง
หกโมงเช้าเหรอเราจะ
อืม
จบไปเลย
จีจี้พี่ไม่เล่น จีจี้ พี่ไม่เล่น มา มีทักษะแล้วว่ะ
ห้องนี้มือตลอดเลย
ข้างๆกูเลยเฮียไอ้ที่สนม
มันจะดุไหมอะ
ยัง
ฟันเหลือง
ฟันเหลืองมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตอนที่มันอยู่เนี่ยฟันหลายซี่มากเลยพอมันพุ่งมาฟันแค่ไม่กี่ที
เออ จีจี้ พี่ไม่เล่น อะไรไม่รู้อะแต่ถ้าออกมาสามตัวคือกูตาย
ไปไม่รอด
เออ จำกัดจำกัดมุมในการเล่น ผ่านเถอะ ตีสี่ตีสี่ตีสี่ถึงตีสี่แล้วครับทุกคนตีสี่ตีสี่ตีสี่ถึงตีสี่แล้วครับทุกคนตีสี่ตีสี่
พอ
ตีสี่แล้วครับทุกคน อะไรวะ เจ็ดสิบห้า
คืออะไร
คืออะไร
สี่ อ๋อ เอมิลี่
เย้
<laughs> อะไรวะเนี่ย เอมิลี่มาได้ไง
ทำไงอ่ะทุกคนเอมิลี่เจ้าบ้านไม่เฮ้ย
วาย เออชาวบ้าน
ตัวนี้รับมือยังไงไม่รู้ครับผม
ต้องวิ่งหนีเหมือนกันหรือเปล่าเพราะมันคานมาหรือเปล่า เลยเจ็ดสี่เจ็ดห้าเมื่อกี้คืออะไร
เออว่ะ
นับเลขก่อนเหรออ๋อจะได้บอกหรือเปล่าว่าแบบมันมาแล้วเป็นสัญญาณบอก
เฮ้ย ไม่น่าเกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ต้องมาอ่านกระดานก่อน
อ่า
ฝืนใจอ่านกระดานทุกคน วิ่งเลยไหมมันวิ่งเลยไหม
ไปดูก่อน
ซ่อนตัวปะวะ ซ่อนตัวเอมิลี่ต้องซ่อนตัว
อ่า ไปเลยอ้าวตรงไหนนี่ไฟไหมอ่ะ
ซ่อนตัวไง
ใช่เหรอ
ไม่รู้
คือปิดหนาทั้งคู่
คือตอนนี้ทุกคนครับผมปิดหน้าอยู่นะครับ เหี้ยใกล้มากอ่ะ
อ๋อต้องรอเลขมด
เออ
แรงมาก
สั่นมากอะตอนเนี้ย
อีกสิบวิ
เก้าแปด เจ็ด สี่ สาม สองหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
อะไรวะเสียง
เอ้า
เอ้า
อะไรวะ แล้วคือไอ้ที่กูนั่งรอเจ็ดสิบวินี่คืออะไร
เดี๋ยวก่อนนะหรือต้องออกจากบ้านวะ เดี๋ยวนะ
ออกได้เหรอก็เมื่อกี้เองขยับตัวมันก็วิ่งตามเลยนะ
เออใช่
วิ่งจะทันเหรออย่าหยุดเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไปอ่านป้ายก่อนไหม
เออไปอ่านป้ายก่อน
ทำไงดีอ่านตอนเราเกิดมา
แต่จะอ่านทันไหมเนี่ยจะอ่านทันไหมเนี่ย
ไป ทำยัง อ๋อนี่มีอยู่กลางบ้านเลย มาแล้ว ซุกซุก ซุกซุกซุกหยุดนะหยุดนะ
อ่านไม่ทันวะ
เสียงเลย
ใช่ไปใช้เปล่าวะ เรือทางออกอะ แต่ถ้ารอบนี้ไม่ได้อีกนะเดี๋ยวจะนั่นเดี๋ยวจะ ลองเปิดไฟฉายเดินเดินเอาที่แฟนในบ้านจะเปิดไฟฉายเอา
นั่นดิ น่ากลัวใช่ไหมตัวนี้
เออไม่ทิมน่ากลัว ไปนะตายแน่นอนเลยอ่ะรู้ว่าตายแน่นอนเลยอ่ะถ้าเหลือ
อืม
เอาเป็นปืนไฟฉายนะไฟฉายแล้ววิ่งเลยนะ รอรอก่อน
แต่เสียงมันเดือดตึ้งตึ้งตึ้งเลยนะ อันนี้คือมันทำอะไรอยู่เสียงหายใจแรงมากเลย
เสียมันหายใจเดี๋ยวลองเปิดไฟฉายนะเป็นไรไหม เอานะ
ตายแน่ ดูทรงละ
อืม ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย รู้ละ ไปเปิดไฟฉายได้เปล่าวะไม่แน่ไป
ไป
อ่านกระดานพอไม่สนละปิดเปิดไฟเชียวไม่สนละ
อ่ะ
I hide you seek in the dark
ปิดประตูไหม
ฉันซ่อนเธอหา แต่มันจะสลับกันมันกลายเป็นว่าเราต้องซ่อนแล้วมันจะหาเรา เดี๋ยวถ้าครั้งนี้ไม่ได้นะทุกคนผมจะเปิดไฟแล้ววิ่งเลยวิ่งหาทางออกเลย จะทำยังไงวะผมไม่รู้ว่ะ
อันนี้หรือเปล่าอันนี้เปล่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาเลยอ่ะแม่งใกล้กูเลยอ่ะ
หรือว่ามันต้องสลับกัน ฉันซ่อนคุณไว้ในความมืดหรือว่าเราจะต้องอยู่ในห้องที่สว่างสว่างแล้วปิดประตูหมดเลย ทั้งห้อง คือทั้งหมดก็คือปิดหมดเลยแต่ว่าอยู่ในห้องห้องนี้
อ่ะทำตามป้ายผมจะวิ่งหามันครับ ดับไฟดิ
แม่เอ้ย โคตร โคตรรุ่นเชอเลย ไม่น่ากลัว ที่ห้องนั้นคือห้องอะไร
นี่ไง
โอ้ อะไร
หาอีกหาอีกอ๋ออ๋อ หาเรื่อยๆเลย
จนกว่าจะครบกี่ตัว
ไม่รู้อ่ะ
จะเจอเหรอ
นี่ไงวะ
ห้าสิบวิ
โอเค
ไม่งั้นเลขมันจะนับเพิ่มอีก
เออ โอเคโอเค
แล้วไงกูต้องหาครบ เจ็ดสิบตัวเลยเหรอ
ไม่หาหรอก เอาไอ้เหี้ยไม่เห็น
อยู่ห้องโถงเปล่า สี่สิบวิแล้วนะ หายละ โอ้ยอยู่ไหนวะเอมิลี่ อันนี้
โอเค
อืมเสียงเดิน
เออ
ขี้โกงวะ
ได้ ไม่อยู่เฉย
สักที่หนึ่งแน่ๆเออ อยู่ไหนอีกแหละ
อยู่ไหนยังหนู ของโถงเนี่ยแหละ
มันจะต้องวนไปวนมาแน่ๆ
ห้องนี้มี นี่ก่อน ไม่มี อยู่ไหนวะ
เฮ้ย อยากลืมอีก ชิบหายละ
ห้องนี้เล็กกว่าวะ
ยี่สิบวิใจเย็น มันเดินน่ะ
อยู่ไหนวะ
สิบวิ
ข้างล่างมันไอสัตว์ มีทางเลือกอะตายคือตาย นี่ไงเจอละ อะไร ซ่อนไหนของมันวะ โอเครู้วิธีเล่นแล้วครับทุกคนไป อ่ะ หายใจครบ คือเราเปิดไฟได้ป่าวะไล่แล้วล่อมันมา หรือต้องเดินหาอย่างเดียวเลย
มันอยู่กับที่มืดเหรอ
เออ
หรือว่าเราต้องเปิดไฟบางห้อง
ต้องห้ามเปิดแหละ
โอ้ก็กากโคตร
แรกๆกากไอ้เหี้ยหลังๆแม่งมีโหดเลย
อืม แล้วหลังมันชอบไปไกลๆอ่ะ
นี่กระโดดใส่แม่ม ไอแม่ย้อย มันมีมุมมันอยู่
จะมีมุงว่ามุงมันจะไม่มั่วซั่ว
มันเป็นแรนดอมมั้ง วิ่งเปรี้ยวอะ <laughs> เนี่ยมุมเดิมเลย นี่มันเคยเห็นมันอยู่มุมห้องน้ำเนี่ย
ใช่มันไม่มีแน่ๆเลย
ไม่เห็นอีกละ ไม่เห็นอีกละ เอา เอาแล้วที่สุดท้ายตรงไหนเนี่ย ขาดไปแล้ว มันเล่นแน่นอนเลย แล้วสุดท้ายน่ะ คือไม่มีหรอก หาก็หาไม่เจอหรอก ต้องเปิดไฟรอแม่ง ขี้โกงแน่เลยอ่ะ ขี้โกงอ่ะไม่อยากเล่นกับคนขี้โกง สัตว์
มาดีพี่ โคตรขี้โกง
โอ้
หรือว่ามันอยู่ห้องใต้ทุนในตรงนั้นจริง
ย ลงไปแล้วนี้ลงตลอด เอาละผมสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับตาสุดท้ายนี้ผ่านไปให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม